มันทับหน้าจอเนาะ
ค่ะ
ปึ๊บ ดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ลูกศรซ้ายขวาเนี่ย ต้องขึ้นนะครับ
ค่ะ
มันเป็นแลนสายดำตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ผมต่อพอร์ตนี้เนาะ
ค่ะ
ต้องขึ้นถึงจะทำรายการได้นะครับ นี่หน้าจอปกติเนาะพรีเมียมโกเยาวราชนี่นะครับ อ่ะ อันดับแรก กดรายการขายครับ1 บาทครับ จะ touch screen หรือคีย์เอาก็ได้1 บาทครับ100
ยอด1 บาท
อ๋อ
ถ้ากดผิดกดสีเหลืองครับ
ขอโทษค่ะ
โอเคไหม Enter ครับ ยืนยันครับ เนี่ยมันจะบอกให้แตะบัตร แตะบัตร แตะตรงนี้ เสียบบัตรเสียบตรงนี้ รูดบัตรสมัยนี้ไม่ค่อยมี อ่ะผมให้เสียบก่อน เสียบเลยครับ โอเค ถ้ามันหมุนเงี้ยรอ ปึ๊บ ใบแรกของเราเนาะฉีกเก็บไว้เนี่ยครับเยาวราช ลำพูน
ค่ะ
อ่ะพิมพ์สลิปให้ลูกค้าครับ ก็ฉีกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้วอยกรณีที่ตัวเลขมันผิดเนาะ
ค่ะ
ยกเลิกรายการขายครับกากบาทเห็นปะโอเค0 6ตัวมี6ช่องรหัสมีอย่างเดียว
โอเค
enter นี่ตรงนี้มันบอกให้กรอก trace เห็นไหมครับ TRACE ตรงนี้
ค่ะ
เนาะดูบรรทัดที่3นี่ครับผม เห็นไหม
เจ็ดโอเค
TRACE ศูนย์ข้างหน้าไม่เอา เอาเฉพาะตัวเลขก็พอ มันเยอะ
ได้ค่ะ
ถ้าเป็น10ใส่10เป็น100ใส่100เนาะ โอเค ใส่เลยครับ โอเค enter มันจะบอก4ตัวท้ายบัตร1 บาท4ตัวท้ายบัตร
โอเค
อ่ะถ้าถูกต้องก็ยืนยัน เหมือนเดิมนะครับ นี่คืนมาละลบ1 บาทเนาะ
อืม
แล้วก็เป็นของเราใบแรกพิมพ์สลิปให้ลูกค้า
ค่ะ กรณียอดเงินผิดเราต้องการแก้ไข
ใช่ ใช่ เราต้องวอยคืนเขาก่อน อ่ะต่อไปเดี๋ยวจะให้แตะรายการขายเหมือนเดิม1 บาทครับ100 enter ยืนยัน แตะบัตรเนาะบัตรที่แตะได้ตรงนี้แบบนี้
แป๊บนึงนะคะอะไรนะคะพี่
อ่ะ เอาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน แตะ แค่นี้ไม่ใช่วางบนนี้นะ ติ๊บเอาออกเลย
อ๋อ
ด้านไหนก็ได้นะ
ค่ะ
เหมือนเดิมใบแรกของเรา
ต้องมีสัญลักษณ์แบบตัว Wi-Fi เหรอคะ
ใช่ใช่ เพราะเมื่อก่อนบัตรรุ่นแรกจะมีแต่อย่างนี้ รุ่น 2มาจะมีแบบนี้2แบบ
อืม
รุ่น3จะมีแบบนี้ อันนี้เอาไว้แตะเพราะสัญลักษณ์เห็นไหมครับ เห็นไหมโอเคไหมครับ
อืม โอเคค่ะ
อ่ะวอย
ศูนย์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  จะทำอะไร
หันซ่องไปถามราคาเด้อ
บรรทัดที่3ถูกต้องครับเมื่อกี้8เนาะตอนนี้เป็น9มันจะรันต่อกันไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม ยืนยัน
พิมพ์สลิปให้ลูกค้าเลยครับ ได้เหมือนกันกด enter ก็ได้ อันนี้คือ แบบเสียบกับแบบแตะนะครับผมต่อไปมีผ่อนด้วยผ่อนกับกสิกรเนาะ เห็นไหมครับมันจะมีบอกร้านจ่ายดอกลูกค้าจ่ายดอกซัพพลายเออร์จ่ายดอกพิเศษ
ร้านจ่ายดอกลูกค้า
ซึ่ง ผมไม่รู้หรอกว่าทางเนี้ย
มองไม่ชัดเลย
จะให้ใครจ่าย
ค่ะ
แต่เดี๋ยวผมจะให้ test ร้านค้าจ่ายดอกลักษณะการผ่อนมีในนี้หมดลักษณะการทำงานคล้ายๆกันหมดเนาะกดเลยครับร้านค้าจ่ายดอก สินค้าทั่วไปสินค้าโปรโมชั่นสินค้าโปรโมชั่นมันจะมีรหัสซึ่งผมไม่รู้หรอก จะมีทางนี้กับแบงค์โน้ให้ test สินค้าทั่วไป มันจะถามเป็นเดือนก่อนเนาะ3 เดือนอ่ะให้เล่นๆอ่ะ test เล่นๆเนี่ย enter 3 บาท 300 enter ของ3 บาทให้ผ่อน3 เดือนเนาะถูกต้องก็ยืนยันครับ อ่ะเสียบอย่างเดียวนะไม่มีแตะนะทำตามหน้าจอเลย โอเค
นี่อะไรคะ
เนี่ย
ออมไปถามราคาน้องโบ
เห็นไหมครับ3 บาท3 เดือน 0% เดือนละบาทมันคำนวณให้หมดละ
อืม
มันจะมีที่เซ็นเนาะก็ให้เขาเซ็นไปนะครับอันนี้ก็ของเรา พิมพ์สลิปให้ลูกค้า ของลูกค้าตรงนี้นะครับ วอย ใช่ บรรทัดที่3ถูกต้อง
นี่ของเราแล้วก็ให้ลูกค้า
อืม
ใช่ เนี่ยครับมันก็จะเป็น-3เห็นไหมครับคือระบอยออกแล้วเนาะ มาเดี๋ยวผมเอาไปคืนแบงค์ส่งแบงค์ ต่อไป 2 3 4 อันเนี่ยเป็น QR code ทั้งหมด QR payment คืออะไรถ้าเปรียบเทียบมันก็คือเดบิตที่เราไปกินกินจ่ายจ่ายกันอ่ะก๋วยเตี๋ยวกี่บาท50สแกนจ่าย สแกนปุ๊บหักตังค์ปั๊บเนาะ ซึ่งตรงนี้นะ สแกนจ่ายได้ทุกแบงค์ แต่นะครับจะวอยได้เฉพาะคนที่เอาแอปกสิกรมาจ่ายเท่านั้นเพราะนี่มันเครื่องกสิกร
อืม
แอปอื่นธนาคารอื่นจ่ายได้วอยไม่ได้กสิกรจ่ายได้วอยได้ อ่ะให้ลองเลย
อันนี้เหรอคะ
ใช่ลองทีละอัน
5 บาทค่าบอกไหม5 บาทค่าบอกเท่าไหร่
1 บาทเหมือนเดิม
ทองแท่ง5 บาทค่าบอกเท่าไหร่
ไม่ได้โอเค ยืนยัน
300
เดี๋ยวนะครับ เครื่อง แอปมันไม่ยอมให้เข้า
ใครคะ
อ่ะ QR เครดิตนะครับ
ค่ะ
คือ แอปของธนาคารที่เขาเป็นลูกค้าอยู่ซึ่งเขา ไม่ต้องพกบัตร
อ๋ออ๋อ
เนาะ
ค่ะ
ซึ่ง สแกนจ่ายได้อยู่4แบงค์แล้วก็วอยได้แค่4แบงค์นะครับมันจะมีอยู่ UOB SCB กรุงศรีกรุงไทยเท่านั้นตอนนี้นะ
ตอนนี้
ไม่มีกสิกรนะสำหรับ QR เครดิตนะครับ UOB SCB กรุงศรีกรุงไทยเท่านั้น ที่มาสแกนแล้วบอยได้นะครับ ส่วน Alipay WeChat ก็ของคนจีน เนาะ
ถ้าคนจีนมาซื้ออย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ถ้าถามมี Alipay ไหมมี WeChat มีไหมมี
อ๋อ
ใช่ไหมครับ ก็เป็น
วี
QR code
เป็นอ๋ออันนี้จะเป็นแอปเหมือนไลน์
เขา ใช่ เขาประเทศเขานิยมใช้
อ๋อ
อันนี้เขาเลยใส่มาให้เนาะ
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับ ซึ่งมันสะดวกเดี๋ยวผมกดให้ดู Alipay
ได้ค่ะ
อันนี้ test ได้ เนี่ยเขาก็เปิดแอป Alipay เลยปุ๊บ
อ๋อ
เงินเข้าแล้วกดตรวจสอบรายการ ตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะยกเลิกกดยกเลิกแล้วก็ยืนยัน โอเคไหมครับ
ค่ะ
เหมือนกันหรือ QR credit 1 บาท เนี่ยมันก็จะขึ้น QR code แบบนี้ แต่มันจะมีโลโก้
อืม
Visa Master Union
ค่ะ
สมมติผมเป็นลูกค้ากรุงไทย ผมก็เปิดแอปกรุงไทยเลยเพราะมีบัตรเครดิตอยู่นั้น ผมก็เปิดสแกนเลย คือคนที่มีแอปเขาจะรู้
อืม ค่ะ
เนาะ สมมติสแกนเสร็จปุ๊บก็กดตรวจสอบรายการปุ่มดำนี้ ก็ออกมา ก็จบเลย หรือเปลี่ยนใจจะจ่ายเงินสดกดยกเลิก ยืนยัน ต้องเคลียร์หน้าจอนี้ออกไปก่อน
ค่ะ
แล้วเราก็รับเงินสด แค่นั้นเองเนี่ยกลับสู่หน้าหลัก แค่นี้ครับ เดี๋ยวที่เราเมื่อกี้เนาะ เอายังครับ
ค่ะเอาค่ะ
QR payment นี่เนาะ1 บาท
ค่ะ
ยืนยัน เนี่ยมันขึ้น QR code แต่ไม่มีโลโก้ Visa Master เห็นไหม
ค่ะ
ให้ลูกค้าสแกน อันนี้มันจะลำบากนิดนึงอ่ะ เพราะเราต้องยกให้เขาอ่ะเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราลูกค้ายืนยันก่อนนะครับ
ค่ะ
เนี่ยอันเนี้ยชื่อผมเนาะ
ค่ะ
อันนี้ชื่อร้านเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าลูกค้าบอกว่าโอเคเงินเข้าแล้วกดตรวจสอบรายการปุ่มดำนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ปึ๊บ
ไฟสะท้อน
ถ้าเงินเข้ามันจะปริ้นนะ ถ้าเงินไม่เข้ามันไม่ปริ้นนะ
โอเค
มันจะออกใบเดียวเนี่ยเป็นของเรา
ค่ะของเราใบแรก
ของลูกค้าอยู่นี้
ค่ะ
มันจะออกแค่ใบเดียวเท่านั้น
อ๋อมันจะออกแค่ใบเดียว
ฮะ ผมบอกไว้ก่อนนะ ถ้าลูกค้าสแกนต้องปริ้นออกมาก่อนนะ
ค่ะ
ต้องให้ออกมาก่อน แล้วค่อยให้ลูกค้าออกจากร้านนะ เพราะมันมีนะปั๊มน้ำมัน
ได้
เติมน้ำมัน500เนี่ย500ก็เราก็ได้ดูดีไงเขาขี่รถออกไปแล้ว จริงๆเราก็แคปหน้าจอ500จากไหนมาไม่รู้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก่อนให้เขาออกจากร้านต้องปริ้นออกมาก่อนนะ ไม่งั้นเข้าเนื้อนะ
ได้
โอเค กลับสู่หน้าหลัก เดี๋ยวผมจะสอนวอยเมื่อกี้อยู่บรรทัดที่3ใช่ไหมครับคำว่า trade ตอนนี้มันอยู่บรรทัดที่4เห็นปะเนี่ยถึงบรรทัดที่4แค่นี้เองนะ
ใช่ค่ะ ใช่
ถึงแค่ 14เนี่ยเห็นปะ
อ่า ค่ะ
วอย เหมือนเดิม0 6ตัว enter trade 14นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยืนยัน วอยปุ๊บ เงินเข้าเลย
โอเคเข้าอัตโนมัติเลย
เพราะผมใช้กสิกร
ค่ะ
ก็อย่างที่ผมบอกกสิกรวอยได้แบงก์อื่นวอยไม่ได้แต่สแกนจ่ายได้นะ โอเคนะ
ค่ะ
ซึ่งผมตอบไม่ได้หรอกแล้วถ้าเกิดเป็นแบงก์อื่นพี่จะทำยังไงผมบอกไม่ได้ เพราะนโยบายแต่ละแบงก์แต่ละร้านไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เนาะ รู้แค่ว่า อันเนี้ยกสิกรจ่ายได้วอยได้โอเคไหมครับ
ค่ะ
ต่อไปใกล้ละพิมพ์รายงาน
งานค่ะ
เนี่ยมันจะมีหัวข้อให้เลือกเห็นปะ พิมพ์รายละเอียดพิมพ์ยอดรวมพิมพ์รายการล่าสุดอะไรพวกนี้เนาะอยากได้อะไรข้อมูลอะไรจากเครื่องให้มาเอาที่เมนูนี้พิมพ์รายงาน
ค่ะ
นะครับสมมุติเนี่ยอย่างเงี้ยลูกค้ายุ่งเรารูดไปเสร็จปุ๊บเฮ้ย สลิปคนลูกค้าเมื่อกี้หายไปไหนกดเลยครับ รายการล่าสุด ของคนเมื่อกี้
อืม
มันจะออกมาเป็น duplicate แล้วก็เก็บไว้ได้ โอเคไหม
ค่ะ
หรือนะครับ พิมพ์รายงานเห็นไหมครับนี่ประวัติทำรายการของวันนี้เราอยากรู้ว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง กดเลย เห็นไหมครับ
ค่ะ
มีเยอะแยะมากมาย สมมุติในเนี้ยมีรายการอยู่4รายการ แต่เรามีสลิปอยู่ในมือเนี่ย
หนึ่งรายการ
1รายการหรือ3รายการหายไปอันนึงเราก็ไปเช็คดูอันนี้มีอันนี้มีอันนี้มีอันนี้ไม่มี กดเลย พิมพ์เก็บมาเป็นก๊อปปี้ของเราได้โอเคไหม
มันจะขึ้นว่ามันจะ
duplicate ไง
อ๋อ
แต่มันก็ขึ้นเหมือนเดิม
ขึ้นเหมือนเดิม
ใช่ก็คือรายการนี้แหละเห็นไหมรายการนี้มันไม่มีคำว่า duplicate เห็นไหม อันเนี้ย
อ๋อ
เนาะคือเก็บเป็นก๊อปปี้ไงโอเคไหมครับ
ค่ะ
เสร็จละ สรุปยอดเดี๋ยวผมกดให้ดูเอาแล้วนะสรุปยอด
ค่ะ
เห็นไหมครับเนี่ย KPN TPN อะไรพวกนี้เป็น host ที่เขาใส่ให้มาในเครื่องเราไม่ต้องมานั่งจิ้มทีละอัน
ค่ะ
จิ้ม all host ไปเลย แล้วก็ยืนยัน จบ
อืมก็มาหมดเลย
เดี๋ยวผมอธิบายมันจะปริ้นมาให้หมด host แรกชื่อ K-Bank บัตรสีขาวที่ผมให้เสียเมื่อกี้อันแรกนะครับ
อ๋อค่ะ
host ที่2 TPN บัตรที่ผมเอามาแตะเมื่อกี้
ค่ะ
เนาะ host ที่3ที่ผ่อนกัน3บาท3เดือน K Smart Pay
ค่ะ
host ที่4 K Plus คือสแกนจ่าย แค่นี้ครับเมื่อกี้มี4รายการใช่ไหมประวัติ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมไม่มีมันก็บอกไม่มีถ้ามีมันก็จะเป็น00เพราะเราวอยใช่ไหมครับเนี่ยอันนี้ไม่มีรายการไม่มีรายการมันก็บอกไม่มีมันก็ข้ามไป
อ๋อค่ะ
มันจะปริ้นอันที่มี
อ๋อปีนั้นที่มี
โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
กลับสู่หน้าหลัก พร้อมใช้งาน จบ
อืม
ถามได้ครับผมตัด
ค่ะ
เงี้ย
อ๋อเงี้ย
เปิดออกเอาสีเขียวออก ฉีก
ค่ะ
เบอร์ call center ตรงนี้ call center
ศูนย์ 0288 เนี่ยนะคะ
ใช่ บอก TID เข้าไปเวลาเครื่องมีปัญหาโอเคไหมครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
แค่นี้แหละครับ
อืมอืม
ปุ่มปิดเปิดก็ปุ่มแดงนี่ กดค้าง เห็นไหมมันจะมี power off หรือ restart แล้วแต่
ค่ะ
เผื่อบางทีอ่ะ call center บอกอ่ะพี่ลอง restart ดูกดปุ่มสีแดงค้างแล้วกด restart แค่นั้นเอง
โอเค
เหมือนมือถือครับ อันนี้มันเป็น Android
อืม แล้วถ้ากระดาษมันหมดอย่างเงี้ยเหรอคะ
ผมมีมาให้ไปขอแบงค์แต่อันเนี้ยติดมาให้แล้วกัน
อ๋อ
เนาะ
ถ้ามันหมดก็แจ้งแบงค์ได้เลยใช่ไหมคะ
ไปเอาที่แบงค์เลย
อ๋อ
คู่มือสติ๊กเกอร์ แผ่นรองเซ็น
แผ่นรองเซ็น
กล่องเก็บ โอเคไหมวางตรงไหนดี
โอเค เอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ตรงนี้ก่อนก็ได้นะ
ค่ะ